สันเซฟโล เปลี่ยนเครื่องเจนะคะ อันนี้เป็นรถแต่ง
รีบขายแล้ว
อันนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องเจนะคะนี่อยู่ในระหว่างการ แต่งอยู่นะคะ การซ่อมอยู่ อันนี้กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ อันนี้ขี่ได้แล้วนะ แต่ว่ารายละเอียดยังไม่ได้เก็บหมดนะคะ เนี่ย เปลี่ยนเป็นเครื่องเจนะเนี่ย นิสสันเซฟโลนะคะ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ เนี่ย เป็นการเปลี่ยนเครื่องเจนะคะ เนี่ย ก็ทำในเวลาว่างนะ ก็เลยใช้เวลานานไปหน่อยนะคะ เนี่ย อันนี้ เวลาว่างจริงๆถึงจะได้มาทำ